นะ
ตอนนี้อยู่ทั้งสองเฟรม
เอก็อยู่สองเฟรมไปเลย
เอาคุณพรมมานี่คุณพรมมานี่หน่อย
สวัสดีครับพี่
อ่ะจริงๆอลันอ่ะแกะอันนี้ไปแล้วแต่ว่ายังไม่เห็นว่าข้างในคืออะไรนะ
มันมีอ๋อมันมี secret ด้วย secret
Secret เอาจริงไม่เคยแกะเลยพวกเนี้ย
ไม่
อันนี้ครั้งแรก
ไม่เหมือนกัน
อันนี้คืออันแรก
ใครแกะ
ใช่
ก็อยากแกะบ้างอ่ะ
คู่
ได้เนี่ย
อยากได้สีเขียว
เหมือนกันเหมือนกัน
คู่คู่คู่
ผมไม่ได้บาบ้า
โอเค
มา
ผมชอบตาบาบ้าดิ
งั้นเปิดผมก่อนนะผมก่อนหนึ่งสองสามอุ้ย
อะไร
อันนี้คืออะไรอ่ะอันนี้คือสี
ขอดูกล่องได้ไหมฮะดูกล่องอันนี้คือ
ผมปะ อันนี้คือ
ตัวแรกเฮ้เฮ้เฮ้
ฮิ ฮิ เฮ้เฮ้
สู้สู้
อ่ะเอมาเอจะได้คู่คู่ไหมครับ
อยากได้กูกู้ใช่ไหม
ถ้าได้เฮ้ยเอ
เฮ้ยได้คู่คู่
อยากได้เลยอะ
อยากได้สีเขียว
อ่ะมาผม
อุ้ย
ผมได้ดาด้า
โอ้ยอยากได้สีเขียวอ่ะ
เขียว
เอซื้อต่อ เอแลกกันได้ไหม
เอ้ยอันนี้คือลาบูบูตัวแรกของอลันวะ
โอ้ยน้อยอ่ะ
ตอนนี้ก็คือเอาไปแขวนกระเป๋าเหรอ
ใช่
เริ่มเลยปะเอาเลยอ่ะ
ได้เลย
เอาเลยเริ่มเลย
ครับ ก็ประมาณนี้ครับการแกะลาบูบู V2 ของพวกเรานะครับ
ครับผมขอบคุณมากครับทุกคนที่มารับชมนะครับเอาคุณ